สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึก SEVENA ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามจาก SEVENA เล่ม3ถามว่าเด็กที่ถูกซีเลสอินดิโก้จับตัวไปทำพิธีอะค่ะหลังจากที่เฟมีนช่วยแล้วเขาเป็นยังไงต่อ
จริงๆแล้วคนที่ถูกจับตัวไปไม่ใช่เด็กนะเป็นจอมเวทค่ะเป็นจอมเวทที่ถูกจับตัวไปเพื่อจะทำ baby crystal สำหรับคืออันนี้ใหม่
อือฮึ
ก็ป่วยค่ะก็คือก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่ามันเขาก็ทำเกือบถูกทำสำเร็จเนาะการทำ baby crystal คือการจับคนขึงอยู่บนลอยอยู่บนวงเวทแล้วก็ให้หยดเลือดลงมาเรื่อยๆทำคริสตัลจากเลือดของจอมเวทที่ต้องและตัวจอมเวทคนนั้นก็ต้องกินยาอะไรบางอย่างเพื่อทำให้พลังอ่ะมันอยู่ในเลือดอะค่ะ
อืม
ซึ่งเด็กคนนี้เด็กกลุ่มนี้ที่ถูกจับไปไม่ใช่เด็กคือจอมเวทกลุ่มนี้ที่ถูกจับไปก็ได้รับบาดเจ็บรุนแรงค่ะแต่ก็ได้รับการรักษาที่ดีเพราะว่าเรามีมอรีนแล้วคือมอรีคือเป็นของดวงตาพฤษภเนาะอย่างเงี้ยก็คือรักษาให้แต่ก็ใช้เวลาระดับหนึ่งกว่าจะหายค่ะ
จำไหม อืม อืมแต่ก็หายไหม
หาย
อือหือโอเค ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับ1คือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด follow นะคะหรือกด be supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่2คือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ IG ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง IG เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้ง3ช่องทางอย่าลืมกดทั้ง3ช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้ง3ช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ